แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อคืนดร.มัลลิกาฝันฝันเดี๋ยวนี้กูฝันหลับหลับตื่นตื่นฝันถึงเออปกติคนอื่นเขาหลับได้เงินตื่นมือตื่นขับหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเวลาฝันฝันหลับหลับตื่นตื่นได้เลขได้หวยได้นู่นได้นี่แล้วก็รวยกันเป็นแสนสองแสนสามแสนล้านจากนั้นขณะเดียวกันดร.มัลลิกากูหลับหลับตื่นตื่นฝันถึงแต่เรื่องเกี่ยวกับว่าเออ อีสองพ่อลูกคู่นี้มันจะติดคุกหรือว่าไม่ติดคุกมา ล่าสุดดร.มัลลิกาจุดธูปสิบหกดอกศาลถามศาลเลยค่ะศาลสถิตยุติธรรมศาลพระภูมิข้างที่กูนี่แหละศาลพระภูมิบ้านกูเนี่ยถามอะไรก็ได้แบบดังนั้นถามอะไรก็ได้ดังนั้นจากนั้นก็ถามศาลพระภูมิไปถามว่าศาลพระภูมิคะประเทศไทยจะรอดไหมรอดศาลพระภูมิคะประเทศไทยจะศิวิไลไหมศิวิไลศาลพระภูมิคะแล้วก็ไอ้ลูกอีอีลูกอีพ่อจันไรนี่มันจะเป็นยังไงไปมันจะไปไหนนะคะไปไปมันจะไปไหนไปมันจะไปไหนนะคะไปให้เพิ่นเพิ่น ศาลพระภูมิบ้านดร.มัลลิกาบอกว่าอีสองพ่อลูกคนนี้ไม่มีที่จะอยู่ค่ะมีแต่ที่จะไปเท่านั้นเอง ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ดร.มัลลิกาก็ขออนุญาตกราบเรียนว่าศาลพระภูมิบ้านดร.มัลลิกาดร.มัลลิกาถามเองตอบเองแล้วก็จุดธูปเองนะคะดังนั้นไม่เกี่ยวกับศาลพระภูมิบ้านคนอื่นแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกันกับศาลสถิตยุติธรรมค่ะเพราะฉะนั้นศาลพระภูมิบ้านดร.มัลลิกาบอกว่าฟันธงฟันธงเลยค่ะว่าไม่รอด ศาลพระภูมิบ้านดร.มัลลิกาบอกว่าตุยแน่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  ศาลพระภูมิบ้านดร.มัลลิกาบอกว่าอาการหนักล่อแร่ตุยแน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 ่ ตุยแน่เพราะว่ากฎหมายประเทศไทยใช่ไหมคะท่านตุยแน่เพราะว่าทักษิณทักตุยแน่เพราะว่าทักษิณโดนวุ้นสิ้นกำลังแฉอยู่เนี่ยตุยแน่ตุยแน่ตุยแน่ ศาลพระภูมิบอกว่ายังไม่ต้องถึงอ่ะศาลสถิตยุติธรรมท่านหรอกแต่แค่ว่าศาลบ้านเอ่อเอ่อศาลนู่นน่ะศาลข้างบ้านน่ะศาลข้างบ้านบ้านอะไรนะบ้านคาแมน่ะแค่ศาลข้างบ้านคาแมเนี่ยแค่นั้นน่ะเออแฉออกมาวันละสามรอบแฉออกมาวันละสามรอบเหลืออีกรอบนึงได้ข่าวว่าก็มีการเตรียมยากระใสเส้นแล้วจากนั้นถ้าเกิดกินยากระใสเส้นหมดอีกไหหนึ่งเนี่ยวุ้นเส้นจะออกมาแฉใหม่บอกว่าจะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงว่าสั้นลา เอาชิบหายแล้วละมึงเอาถ้าเกิดว่าวุ้นเส้นออกมาแฉสามชั่วโมงทีนี้ใครจะเป็นยังไงล่ะทีเนี้ย อาการก็จะต้องหนักแล้วล่ะว่ากูว่าแล้วนะคะกูว่า อาการเหล่านี้นะคะเกี่ยวข้องกันกับนะคะอาการของคุณหนูแล้วก็คุณพงษ์นะคะทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้อาการถ้าเกิดใครถามดร.มัลลิกาบอกว่าอาการของคุณหนูกับอาการของคุณพ่องอยู่ถึงขั้นไหนแล้วคะดร.มัลลิกาบอกได้เลยค่ะว่าฟังเสียงนี้เลยค่ะฟังเสียงไซเรนเลยนะคะอาการอยู่ขั้นนี้แล้วค่ะ อาการอยู่ขั้นนี้เลยอาการอยู่ขั้นนี้เลยค่ะ ล่าสุดเนี่ยบอกว่ากูว่ามึงนั่นแหละไม่รอดดร.มัลลิกามึงนั่นแหละไม่รอดดร.มัลลิกาได้ค่ะว่าถ้าเกิดกูไม่รอดก็จะมีประชาชนอีกประมาณเจ็ดล้านคนในประเทศนี้ก็ไม่รอดเหมือนกูนั่นแหละค่ะ ทำไมล่ะล่ะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่ดร.มัลลิกาคนเดียวที่กล่าวเยี่ยงนี้คนอื่นกล่าวยิ่งกว่ากูนี่ก็มี เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่นะคะอาการที่ว่าจะรอดหรือจะไม่รอดนั้นเนี่ยนะคะไม่ได้เกี่ยวกับดร.มัลลิกาดร.มัลลิกาเป็นเพียงแค่อินฟลูเอนเซอร์ดร.มัลลิกาไม่ใช่นักการเมืองดร.มัลลิกาเป็นเพียงแค่พิธีกรดร.มัลลิกาเป็นเจ้าของรายการและดร.มัลลิกาก็มีสกินแคร์ดร.มัลลิกาเป็นแค่แม่ค้าคนหนึ่งที่มีความรู้เรื่องการเมืองแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองและดร.มัลลิกาเนี่ยนะคะไม่ได้ถึงขั้นในการที่จะไปอหังกาต่อสู้ต่อกรกับพระท่านอดีตนายกรัฐมนตรีและก็พระท่านตุ้งติ้งสดิงศรีนายกรัฐมนตรีที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่หรอกนะคะไม่คิดจะไปอำนวยอวยยศอะไรแล้วก็ไม่คิดในการที่จะขัดขวางอำนวยอวยอวยบ้างอะไรทั้งสิ้นหรอกค่ะไม่คิดหรอกค่ะตัวเล็กๆตัวน้อยๆดูสิคะรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบมาชอบมาตัวเล็กๆเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอย่ามาทำอะไรฉันเนี่ยเลยนะคะอย่ามาอย่ามาขู่ฉันเลยนะคะเชือกก็ไม่ต้องส่งมาบ้านดิฉันและขณะเดียวกันนะคะคำขู่ใดๆก็ไม่ต้องส่งมาที่บ้านดิฉันนะคะเพราะดิฉันเนี่ยกลัวแล้วจริงๆค่ะ อาการร่อแร่เลยหมายถึงดร.มัลลิกาหมายถึงพ่อกับลูกมึงนั่นแหละ อาการกูจะล่อแร่ได้ยังไงอาการกูจะรอดไม่รอดได้ยังไงกูไม่ได้มีคดีเลยดร.มัลลิกาไม่มีคดีแม้แต่คดีเดียวเลยแม้คดีแม้แต่คดีหมิ่นประมาทกูยังไม่มีเลยดร.มัลลิกามีคดีหมิ่นประมาทอยู่คดีหนึ่งนั่นก็คือยิ่งลักษณ์แซ่อวยเนี่ยเป็นคนฟ้องดร.มัลลิกาผ่านไปแล้วประมาณห้าปีหกปีเจ็ดปีกูชนะไปตั้งแต่สามปีแรกแล้วและตอนนี้รอรับเงินยี่สิบล้านหลังจากที่อีแซ่อวยนั่นน่ะกลับประเทศไทยจะต้องจ่ายดร.มัลลิกาเป็นค่าสินไหมยี่สิบล้านบาทเพราะว่าฟ้องทั้งแพ่งฟ้องทั้งอาญาแล้วก็ชนะคดีอาญาโฟร์ซีซั่นเสียด้วยสิจ๊ะ แล้วบังเอิญดร.มัลลิกาเนี่ยเป็นประชาชนคนละเมืองคนหนึ่งเป็นสื่อมวลชนคนหนึ่งที่ดันชนะอดีตนายกรัฐมนตรีที่ทำสร้างความชิบหายให้กับประเทศนี้ไม่ว่าจะเป็นจำนงจำนำตอนที่ดร.มัลลิกาไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อยู่ที่กระทรวงพาณิชย์โดยรัฐบาลของนายนะคะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเนี่ยนะคะดิฉันก็ทราบมาตลอดเลยค่ะประมาณแปดปีของท่านประยุทธ์จันทร์โอชาปีละสามแสนล้านสามแสนล้านสามแสนล้านจัดสรรงบประมาณแผ่นดินจ่ายหนี้แทนอียิ่งย้วยแซ่อวยที่อีนั่นเนี่ยหนีหายไปจ้อยเลยค่ะไม่กลับมาอีกเลยดังนั้นไอ้พวกควายแดงไอ้พวกสะเถือกไอ้พวกสะถุนไอ้พวกสกุลลุนช่องไม่มีเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาแซะดร.มัลลิกาตรงนี้นะคะไม่ต้องมาแซะนะคะอยากฟังดร.มัลลิกามึงนั่งฟังเฉยๆไม่ต้องมาแซะดร.มัลลิกานะคะเพราะเกิดถ้าเกิดมึงแซะมาหนึ่งกูจะด่ามึงอีกหนึ่งถ้าเกิดมึงแซะมาหนึ่งกูจะด่าอีติ้งตุ้ยถ้าเกิดมึงแซะมาหนึ่งกูด่าอีตุ้งติ้งหนึ่งมึงแซะมาอีกสองกูจะด่าอีอียิ่งย้วยสองถ้าเกิดมึงแซะมาอีกหนึ่งกูจะด่าโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงหมดเลยกูจะด่าแม่ง หยุดแซะดรมาริกานะคะควายแดงเพราะว่าฉันเนี่ยสิ่งที่ทำสิ่งที่พูดนั้นเนี่ยมันเป็นเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองของฉันฉันทำหน้าที่พลเมืองและขณะเดียวกันประเทศชาติและรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาเขียนไว้ว่าประชาชนมีหน้าที่ในการเป็นพลเมืองและการเป็นพลเมืองคือจะต้องทำนุงรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งความเป็นชาตินั้นจะต้องไม่มีใครสามารถที่จะปล่อยให้ใครเนี่ยมาคอร์รัปชันประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็เอาประเทศชาติไปผู้ยี่ผู้ยำผู้ยี่ผู้ยำและไม่มีใครสมควรในการที่จะเอาความลับของประเทศชาติไปบอกให้อีชาติข้างบ้านนะคะตอนนี้กลายเป็นว่าพวกมึงเนี่ยทั้งพ่อกับทั้งลูกทั้งลูกกับทั้งพ่อนี่ยังไม่นับเลยว่าเขยอ่ะมันเคยเอาความลับเนี่ยไปบอกอีประเทศข้างบ้านหรือไม่อีเขยที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนหน้านี้ หมายถึงเขยคนไหนอ่ะหมายถึงเขยคนที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีไงคนไหนนะคนไหนนะอืม ก็น้องเขยคนที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีไงเคยเอาความลับของชาติเนี่ยไปบอกอีประเทศข้างบ้านหรือเปล่า หมายถึงนายกรัฐมนตรีคนก่อนหน้าอีตุ้งติ้งไม่กูหมายถึงสมชายวงศ์สวัสดิ์น่ะคนที่ไปเดินเลือกตู้เย็นน่ะคนที่ไปเดินเลือกตู้เย็นจำได้ไหมนายกตู้เย็นน่ะเออคนนั้นน่ะนายกตู้เย็นที่ไม่เคยเข้าประชุมทำเนียบรัฐบาลแม้แต่วันเดียวไงเพราะว่าไอพี่ปองกับคุณสนธิลิ้มทองกุลเอาม็อบเสื้อเหลืองไปล้อมอยู่ในทำเนียบมึงจำได้ไหมนายกที่ไม่เคยประชุมทำเนียบสักวันหนึ่งอ่ะนั่นแหละอย่างน้อยที่สุดเขาก็เป็นนายกแต่ลองไปถามสมชายวงศ์สวัสดิ์ซิซึ่งเป็นน้องเขยอ่ะตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลยเนี่ยผัวเจ๊แดงอ่ะไปถามซิไปถามซิไปถามซิ ฉันพูดถึงน้องเขยของทักษิณแซ่อวยกูไม่ได้หมายถึงคนอื่นนะคะแล้วน้องเขยเขามีหลายคนเหรอคะ <laughs> โอ้น้องเขยไม่ใช่สมชายวงศ์สวัสดิ์คนเดียวเหรอคะเอ้ามีหลายคนเหรอคะอุ้ยขอโทษที มันมันมีหลายคนมันมีคนเดียวหรือมีหลายคนคะขอโทษทีขอโทษทีนะคะดิฉันอาจจะตกข่าวไปตกลงน้องเขยเขามีกี่คนนะคะที่เป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะ เอ้าสมชายคนเดียวไม่ใช่เหรอคะอ๋อสมชายคนเดียว สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่วงเวลาดรมาริกาช่วงระหว่างนี้นะคะดรมาริกาขออนุญาตนะคะที่จะกลับเรียนพี่น้องประชาชนทราบนะคะว่าล่าสุดดรมาริกาเพิ่งไปตรวจเอกสารนะคะพบว่า เอ็ม โอ ยู หรือว่าข้อตกลงนะคะที่คุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีผู้ซึ่งไม่รู้สีไม่รู้แปดแล้วก็เสียเหลี่ยมกัมพูชาไปโดนอีลุงล้ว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 งไปล้วงมาควักไปควักมาแม่งเสียเหลี่ยมเขาอะเสร็จแล้วก็ไม่ได้ตังค์สักบาทนึงขายก็ไม่ได้ขายสึกเอาไปให้เขาฟรีๆประมาณอย่างนั้นน่ะล่าสุดปรากฏว่ามี เอ็ม โอ ยู โอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู นะคะขอโทษค่ะโอ้ยออกเสียงผิดไปไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู ค่ะล่าสุดคุณหนูติ้งติ้งสดิ้งสีไปเซ็น เอ็ม โอ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู ค่ะขอโทษทีคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีไปเซ็น เอ็ม โอ ยู นะคะให้กับนะคะทางฝั่งของคุณลุงวุ้นเส้นนะคะข้อที่หนึ่งไปเซ็นเรื่องกรรมสิทธิ์การใช้การบริหารสะพานมิตรภาพไทยแล้วก็กัมพูชา ข้อที่สองไปเซ็นความเข้าใจทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระหว่างไทยกับกัมพูชาว่าด้วยความร่วมมือด้านมลพิษว่าสั้นว่ามึงข้อที่สองนี่กูสงสัยที่สุดว่ามันเกี่ยวข้องกับเกาะกูดกูหรือเปล่าวะส่วนข้อที่สามไปเซ็นเรื่องแลกเปลี่ยนสาระสำคัญข้อตกลงในการจัดตั้งพัฒนาฝีมือแรงงานระหว่างไทยกับกัมพูชาว่าสั้นละมึงคือจะไปฝึกฝีมือแรงงานให้กับกัมพูชาโดยใช้งบประมาณแผ่นดินกูเนี่ยแหละนอกจากนั้นข้อที่นะคะสี่กับข้อที่ห้าไปเซ็นข้อตกลงเรื่องการจ้างแรงงานกัมพูชาใช้ในประเทศไทยว่าสั้นละมึงเออนอกจากนั้นข้อที่หกคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีได้ไปเซ็นไว้เรื่องความช่วยเหลือเกี่ยวกับการออกแบบการปรับปรุงกฎหมายการปรับปรุงถนนค่ะไม่ใช่กฎหมายการออกแบบแล้วก็การใช้แรงงานจ้างแรงงานกัมพูชาแล้วก็การนะคะปรับปรุงถนนหมายเลขห้าสิบเจ็ดบ้านผักกาดกับบ้านปรมของจังหวัดไพลินถนนหมายเลขห้าของจังหวัดพระตะบองทั้งหมดนั้นประเทศไทยจะเป็นคนช่วยเหลือว่าสั้นละมึงไปเซ็นตอนที่ยังเห็นเขาเป็น uncle อยู่ตอนนี้ uncle ได้ เอ็ม โอ ยู ทั้งหมดเจ็ดข้อ uncle ไม่สนสี่ไม่สนแปด uncle เคลียร์ตกกระไดแล้วเดี๋ยวนี้ นอกจากนั้นข้อที่เจ็ดไปเซ็นเรื่องข้อตกลงสร้างสะพานระหว่างไทยกับกัมพูชาจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดกับโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีแห่งราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรกัมพูชาทั้งหมดนั้นเป็นความร่วมมือนะคะระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาในช่วง เจ็ดแปด เดือนที่อีคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีได้สร้างวีรกรรมวีรสตรีเจ็ดข้อนั้นนะคะยกประโยชน์ให้ขแม เจ็ดข้อ เอ็ม โอ ยู นั้นอีตุ้งติ้งสดิ้งสียกประโยชน์ให้ขแมก่อนที่ขแมมันจะเห็นสั้นเห็นชาติมันยกประโยชน์ให้ขแมเจ็ดข้อ เจ็ดข้อ มีคนทักบอกว่าดร.มริกาเวลาเซ็นแล้วเนี่ยก็ยกเลิกได้นี่ก็ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู ปี สี่สี่ เอ็ม ยู ปี สี่สี่ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม ที่ไปเซ็นไว้อะสมัยนายกทักษิณน่ะมึงว่ายกเลิกได้ไหมล่ะจนป่านนี้ยังยกเลิกไม่ได้เลยอาจารย์ปานเทพสนธิลิ้มทองกุลต่างๆขึ้นเวทีไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติกี่ชาติขึ้นเวทีมายี่สิบปีแล้วจนป่านนี้ เอ็ม โอ ยู สี่สาม กับ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สี่ ที่ทักษิณแซ่อวยไปเซ็นไว้ยังยกเลิกไม่ได้เลยยังไม่ได้ยกเลิกเลยอะ แล้วไอ เอ็ม โอ ยู หรือว่าข้อตกลงเจ็ดข้อที่อีตุ้งติ้งสดิ้งสีซึ่งเป็นทายาทอสูรของพ่อมันไปเซ็นกับกัมพูชา เจ็ดข้อนี้เซ็นไปแล้วด้วยอะ เหมือนเขากินไปแล้วอ่ะเขาเซ็นไปแล้วเนี่ยเหมือนเขาได้แบบเอาตรงๆเลยนะเขาได้แบบว่าเด็ดดอกไม้ดมไปแล้วอ่ะดมปืดดมปืดไปแล้วอ่ะกูคำถามก็คือว่าเขาจะยกเลิกให้มึงไหม แล้วมันจะยกเลิกได้ง่ายๆไหมเพราะว่าขนาด เอ็ม โอ ยู เกี่ยวกับความมั่นคงปีสี่สามกับปีสี่สี่มันยังไม่มีการยกเลิกได้ง่ายๆเลยมันยังเอามาใช้เป็นประโยชน์อยู่เลยในตอนนี้ และตอนนี้มันต้องยกเลิกได้สิ อันเนื่องมาจากว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยตระกูลฮุนกับตระกูลอวยเนี่ยมันก็มีเจ๊งบงกันแล้วเนี่ยนี่มึงฟังกูดีนะคะดูปากด็อกเตอร์มาริกานะคะมันจะยกเลิกได้ง่ายๆได้ยังไงมันเป็นข้อตกลงที่เซ็นโดยรัฐของไทยกับรัฐของเขาแล้วก็การเซ็นเนี่ยมันไม่ใช่เซ็นโดยคนหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีมันเซ็นโดยที่มีกระทรวงทบวงกรมด้านความมั่นคงของประเทศชาติอยู่ข้างหลังเป็น backup ให้กับอีตุ้งติ้งสดิ้งสีตอนเซ็นหมดเลยทั้งหมดทั้งมวลนั้นค่ะอีตุ้งติ้งสดิ้งสีเป็นคนเซ็นค่ะมึงเถียงกูซิว่าไม่ใช่อีรัฐมนตรีวัฒนธรรม ค่ะจากนั้นก็คือจบข่าวค่ะดิฉันแค่รายงานและก็รีวิวให้ทราบเท่านั้นเองนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการณเวลานี้บอกได้เลยว่าอาการประเทศไทยนะคะอยู่ในอาการค่อนข้างโคม่านะคะโคม่าในเรื่องอะไรโคม่าในเรื่อง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เอ่อ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของภาษีทรัมป์ที่จะไปอเมริกาโคม่าเรื่องอเมริกาแม่งข่มขู่มาแล้วก็โคม่าเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงระหว่างชายแดนแล้วก็โคม่าเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจแล้วก็โคม่าเรื่องเกี่ยวกับว่าความไม่มีปัญญาในการบริหารบริหารชาติบริหารบ้านเมืองจะทำให้คนจะตกงานเพิ่มขึ้นอีกเป็นล้านล้านคนและคนจะไม่มีงานทำในประเทศนี้เพิ่มขึ้นอีกเป็นล้านล้านคนในทันทีทันใดภายในสามเดือนนี้แล้วก็โคม่าในเรื่องของปัญหาราคาพืชผลการเกษตรที่มันไม่สามารถมาในการที่จะมากระตุ้นกระเตื้องเศรษฐกิจให้เงินมันหมุนไปได้เพราะว่าอีตุ้งติ้งเชดิงสีไม่ทำหาอะไรเลยนอกจากเดินเอาผ้าสิ้นสะบัดปิวไปสะบัดปิวมาเอาผ้าถุงเนี่ยไปเช็ดนะคะที่จังหวัดนั้นเอาผ้าถุงไปเช็ดที่จังหวัดนี้สะบัดผ้าสิ้นไปสะบัดผ้าสิ้นมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ณเวลานี้นะคะก็เหลือแค่ soft power นะคะของคุณเธอส่วน soft power นั้นปรากฏว่าคุณหนูคุณตูคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีก็ใส่ชาแนลนะคะไปโชว์โลกใส่ชาแนลไปโชว์จีนตอนนี้ซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่เหลืออะไรแล้วเช่นกันล่าสุดคุณโจเซฟซึ่งเป็นเจ้าของตำรับซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งนะคะเป็นนะคะนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะซึ่งเป็นต้นตำรับของการนะคะเขียนหนังสือตำราเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์บอกว่าโอ้ Oh no oh no มิสเตอร์โจเซฟบอกว่าไอ้ที่มึงเอาไปลอกนั้นไม่ถูกต้องสักข้อเลยไม่ไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่การการตลาดซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่การกระตุ้นนะคะให้การซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่การตลาดซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่การโปรโมตตัวเองซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่การโฆษณา ซอฟต์พาวเวอร์คือการใช้วิถีและก็วัฒนธรรม เป็นพลังอันอ่อนๆในการที่จะผลักดันโดยที่ไม่ใช่สงคราม ดังนั้นซอฟต์พาวเวอร์ที่คุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีทำอันนั้นคือเป็นเจ้าแม่อีเวนต์ไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ด้วยประการทั้งปวงจ้า